อ่าใครกินเนื้อส้มกัน ลองสั่งมาด้วยนะเนื้อส้ม เมืองผางวันนี้นะหมูว่าดี เป็นเจ้าคือพยายามสั่งด้วยเนาะ แกะด้วยกัน ตั้งเนื้อมันเป็นเจ้าคือพอง ตรงโปกนะครับเนาะ หน้าตามันได้ เหมือนเป็นใกล้สั่งมากินกันนะ นี่มีคิ้วครับมีสองเส้นมีคิ้วครับ หมักพริกกระเทียมนี่กันนะ ลองด้วยครับข้างในมันจะ ปาดปาดปาดด้วย มันลิดด้วยหอมนะ เป็นจึงฮือเรือ ด้วยรู้ อายะอายะยะอายะยะโอเคค่ะ